ดึกแล้วยังซ้อมอยู่เหรอ
ดึกแล้วยังวิ่งอีกเหรอ
วิ่งไปคิดอะไรไป นี่ เอาของขวัญให้เสี่ยวหยีหรือยัง
เหน็บแนมฉันเหรอยังไว้
ในอายเหรอใช่นายหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่จะว่าไปแล้วนายคิดถึงท่าที่วันนี้คุณสกอตสอนพวกเราสิ เมื่อก่อนการฝึกซ้อมของเราก็คือใช้กำลังน้อยที่สุดสยบคนร้าย แต่ที่เขาสอนวันนี้ฆ่าตายให้หมดเห็นเราเป็นเครื่องมือฆ่าคนเหรอ
เผชิญหน้ากับพวกนั้นถ้านายใจอ่อนขึ้นมาคนที่ตายก็คือตัวนายเอง
แต่ปืนที่นายถือไม่มีกระสุนแค่พูดมันก็ง่ายสิแต่ถ้ามีกระสุนแล้วยิงใส่คนจริงฉันไม่เชื่อหรอกว่านายยังสบายใจเฉิบ
พี่เซียนอย่าลืมสิว่าเขาเป็นผู้ก่อการร้าย เราต้องเด็ดขาดในการยิงปืน
ฆ่าคนนะจะไม่รู้สึกกดดันเลยเหรอ
มาก แต่มากน้อยแค่ไหนเราต้องรับให้ได้ เพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา ทำไม
ท่าทีของนายมีความเป็นผู้ใหญ่ ถ้านายใช้ท่าทีแบบนี้กับเสี่ยวหยี ไม่ต้องให้ของขวัญยังได้เลย
เมื่อกี้ฉันเหมือนเป็นผู้ใหญ่เหรอ ฉันเชื่อนาย พรุ่งนี้ฉันจะใช้ท่าทีแบบนี้กับเสี่ยวหยี
<laughs> ฉันว่าไม่ถึง5 วิหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันเป็นผู้ใหญ่นะ
<laughs>
หน่อย